สวัสดีครับพี่น้องปองฝ่ายด้านซ้ายด้านขวามื้อนี้ก็พอกับผมอีกเช่นเคยนะครับพี่น้องวินเทจ Channel มื้อนี้สิพาพี่น้องมาชิมนะครับ เบิ่ง หมักม่วงเชื่อมน้ำพริกเด้อพี่น้องโอ้ยมันจะแซ่บมันจะน้ำลายไหลบ่พี่น้อง นะครับก็มึงเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเด้อ คำที่สองเลยพ่อน้องพี่น้อง พี่น้อง เนาะ สองคำ อยู่ ถ้ากินขั้นที่สามขั้นที่สี่ไปพี่น้องเลย ไม่ต้องพูดถึงเลยต้องไปนอนเฝ้าของน้ำแต่ขนาดนี้ก็ พวกแห้งละพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายสั้นๆบ่บอกหยังหลายบ่ไหวหยังห่างเนาะพี่น้องขอลาสำเร็จได้อพี่น้องเด้อ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดตามนำแน่นะครับ ขอลาพี่น้องกันเด้อครับสวัสดีครับผม